สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้กิติมาสาวบ้านดอนจะมารายงาน เกี่ยวกับตลาดนัดโคกระบือนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตลาดยังบ่เปิดหรอกค่ะ เพราะว่า มันมีบ้านใกล้ๆนะคะตำบลสามัคคีพัฒนาเนี่ยค่ะ ติดโควิดค่ะ ทีนี้ก็เลยกักตัวบ้านไผ่บ้านมัน ช่วงนี้ก็เลยบ่มี ตลาดใส่ก็บ่มีเพราะว่าเวลาจะไปใส่มาใส่ก็ เบิ่งแยงดูแลตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่า แต่ละบ้านแต่ละที่น่ะต้องดูแลตัวเองกักตัวเองด้วยค่ะ ทีนี้ก็แต่ละคนก็อยู่บ้านไผบ้านมัน หา รายได้ก็หาอยู่อยู่แต่ในบ้านค่ะ ไปออกนอกพื้นที่บ่ได้ค่ะ เอาถ้ามีหยังก็ ติดต่อหากันทางโทรศัพท์เนาะค่ะ คุยกันทางโทรศัพท์ไปหากันบ่ได้นะคะ เอาไว้ที่ มันโล่งมันไปโควิดไปพุ่นละค่ะสิได้ เปิดตลาดแล้วก็สิได้พบพ้อกันเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ ยังยังหลายยังดนอยู่ค่ะ จักยามใดค่ะ เพราะว่าถ้ามื้อใดเปิดโรงเรียนมื้อนั้นเปิดตลาดว่าซั่น ทีนี้โรงเรียนก็ยังบ่เปิดค่ะยังเลื่อนไปอยู่ ช่วงนี้ก็ อยู่ เหมาะๆแมะๆอยู่ อยู่ในบ้านในเมืองอยู่บ่ได้ไปไสในเมืองเราบ่ได้เข้าเลยค่ะ ในเมืองนี่หลีกเลี่ยงค่ะ ระยะห่าง ระยะห่าง ระยะห่างนี่ห้าเมตรค่ะ ช่วงนี้ก็โควิดมาอยู่กะ ก็เลยแบบ บ่ได้ไปอันในที่ชุมชุมนุมชน บ่ค่อยไปหา ไผนะคะ อยู่ไกลๆกัน ช่วงนี้ก็ไปหาเห็ดเข้าป่าเข้าดงนะคะ ทีนี้ก็ถ้ามีหยังผิดตกบกพร่องก็ขออภัยเด้อจ้า เพราะว่า ช่วงนี้นะบ่ได้ไปถ่ายใส่ทางไกลนะก็ถ่ายแต่ทุ่งนา แล้วก็ถ่ายคอกถ่ายหยังที่เขาเจ้า เขาเจ้าก็ยังบ่ขายดอกแต่หาไปถ่ายเบิ่งว่า ถ้าเขาเจ้าขายเมื่อใดก็สิได้แจ้งให้รู้จักนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ อันอดทนเบิ่งไปก่อนค่ะ มีคลิปหยังก็ได้หาถ่ายไปนำป่าในเขาในป่าในดอนนะคะ ไปหาเห็ดไปหาหอนก็เฮาบ่ได้ที่ก็ไปถ่ายบรรยากาศไปท่องเที่ยวพุ่นล่ะเข้าป่าเข้าดง เพราะว่าไปในที่ชุมนุมชนบ่ได้ก็เลยเข้าป่าเข้าดง ทีนี้ไปถ่ายกล้องก็ มันสะเทือนมันตาลายผิดตกบกพร่องก็ขออภัยหน่อยเด้อจ้า ผิดตกขออภัยผิดใจขอโทษอย่าโกรธกันนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาชมช่องกิตติมาสาวบ้านดอนด้วยดีมาตลอดนะคะ ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องกิตติมาสาวบ้านดอนจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้กำลังใจให้แรงเชียร์แรงใจ และก็ให้ได้มีมีกระจิตกระใจที่จะทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ และก็ผิดตกก็ขออภัยหลายๆค่ะ ผิดใจก็ขอโทษค่ะ ขอโทษหลายๆค่ะ เอ็ดหยังบ่ถูกใจก็เด้ค่ะ เพราะว่าแต่ละคลิปแต่ละอันน่ะ บางทีก็ตกหลุมตกร่องตกไปไปไปป่าไปดงก็ตกหลุมตกร่องตกคลองตกหนอง มีเบิดล่ะค่ะ ทีนี้ก็มันก็เลยบ่บ่ค่อยชัดแล้วก็บ่ค่อยถนัดปานใดทีนี้มันก็เลยสั่นสะเทือนไปบ้างนะคะก็ยกโทษขออภัยให้เด้อจ้า ขอนำหลายๆค่ะผิดตกขอโทษอย่าโกรธกันนะคะให้อภัยกันนะจ้าช่วงนี้ก็ช่วงโควิดไปไสมาไสบ่ได้ค่ะ ตลาดก็โอ้ยจักยามใดสิเปิดก็ยังบ่ฮู้ค่ะ เอาไว้ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปเดี๋ยวก่อนค่ะ จะเป็นเดือนหน้าหรือปีหน้าก็ค่อยเบิ่งกันค่ะว่าช่วงใดเนาะค่ะ ทีนี้ก็คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นห่วงทุกคนด้วยค่ะ ทุกคนก็คิดฮอดกิติมาอยู่บ่คะทุกคน ทีนี้กิติมาก็คิดฮอดทุกคนหลายๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดค่ะ แต่ถ้าถ้าถ้าหยังถ้าถ้าถ้าบุญหลายสายยาว ถ้าบ่เป็นหยังถ้าบ่ติดโควิดก็สิได้เจอกันนะคะปะหาเปิดตลาดค่ะ ปีหน้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าปีหน้าสิได้เปิดตลาดซั่นถ้าบุญหลายสายยาวได้เจอกันเนาะค่ะ แต่ถ้าบ่เห็นก็คือบ่เห็นเนาะค่ะ แต่ถ้าบ่อันนี้ก็คือบ่ฮู้ค่ะว่าโควิดจะมาอยู่กับไผแล้วก็สิติดตอนใดค่ะ คือช่วงนี้ก็คืออยู่ไปค่ะ ถ้าผ่านโควิดไปได้ก็โอเคค่ะ แต่ทีถ้าผ่านไปได้ก็จะเป็นยังไงแก่เกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กัน เราจะอยู่อยู่อย่างนี้แบบเกิดแก่เจ็บตายนี่มีทุกคนค่ะ ทีนี้จะอยู่จะอยู่ถึงอายุอายุถึงถึงร้อยไหมจะอยู่ถึงหกสิบไหมนี่อันนี้แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนเนาะค่ะ ทีนี้ก็ให้เห็นกันไปวันๆก่อนนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ เผื่อวันพรุ่งนี้เราจะไม่ได้ทำทำวันนี้ให้ดีค่ะ ถ้าผู้ใดอยากอยากอยาก อยากแก้ตัว อยากทำความดี อยากทำบุญ อยากหยังกะ ให้อภัยกันตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะคะ ทำวันนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ค่ะ ทำ ทำวินาทีนี้ดีกว่าไม่ได้ทำนะคะ เพื่อว่ามีอย่างค้างคาใจก่อนตายกะจะสิได้ให้อภัยยกโทษให้กันค่ะ เพราะว่าโควิดมานี่จักสิมาเมื่อใดก็ยังบ่ฮู้เลยค่ะ ทีนี้ก็เลยแบบ ทำความดีให้กันและกันนะคะ ดูแลตัวเองกัน ให้ดีนะคะ ดูแลจนจนนาทีสุดท้ายนะคะ ดูแลก่อนค่ะ เพราะว่าโรคนี่เพิ่นว่ามาน่ะ มันจะมาฆ่าชีวิตของแต่ละคนไป จากเรา ทีนี้เราก็เตรียมตัวไม่ทัน เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ให้พร้อมนะคะ เผื่อว่าวันต่อไปเราจะได้มีพลังกายพลังใจต่อสู้อีกต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนน่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพทั้งทางกายและทางใจค่ะ สุขที่ไหนก็ไม่เท่าสุขใจ สุขที่ไหนก็ไม่เท่าสุขที่บ้านเรานะคะ และก็ขอให้ทุกคนไปใส่มาใส่กะ ขอให้ ปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะคะ ปลอดภัยจากโรคร้ายค่ะ ปลอดภัยจากสิ่งต่างๆที่มันบ่ดี ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดี จากวันนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะ โชคดีตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกคนน่ะ เป็นห่วงกันซึ่งกันและกันนะคะ ทำความดีต่อกันและกัน ก่อนที่ไม่มีโอกาสที่จะทำความดีให้กันนะคะ เพราะว่านาทีแต่ละวันนี้มันเสี่ยงค่ะ เสี่ยงต่อต่อโรคระบาดนะคะ ทีนี้เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจด้วยค่ะ แต่ละคนนะเวลาไปไปงานศพไปฝังนะ ขนาดญาติก็ยังไม่ได้ไปเลย ขนาดญาติ ญาติที่ที่เสียชีวิตยังไม่ได้ไปเลย เพราะว่าห้ามชุมนุมนะห้ามชุมนุมเกินนะคะ ทีนี้ก็ช่วงนี้ก็ผู้ใดเป็นเจ็บไข้ไออุ่น เป็นหยังกะบ่ค่อยได้ไปเยี่ยมกันค่ะ ได้แต่โทรถามไถ่กันค่ะ โทรถามว่าเป็นได้จังไดกินจั่งใดอยู่แบบใด เพราะว่าช่วงนี้ช่วงวิกฤตนะคะ ช่วงโควิดนะคะ มีปัญหาทั้งทางทางร่างกายและก็ทางการ การงานและก็รายได้และก็การอยู่การไปการมาบ่ค่อยสะดวกสบายคือแต่ก่อนนะคะ ถ้าเราผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้ เราก็จะเป็นหนึ่งในตองอูนะ ถ้าเราผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ เราก็จะเป็นหนึ่งในตองอู ขอให้ทุกคนน่ะสุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพทางการงานและก็การเงินนะคะ เรามาบุกเบิกพื้นที่ไร่นาของเราให้ให้มีผลมีประโยชน์ เพื่อเราจะได้พัฒนาบ้านบ้านบ้านของเรา ไร่นาของเราให้ให้มันเป็นคือแต่ก่อนนะอดีตชาติก่อน หรืออดีตในดึกดำบรรพ์เนาะอดีตตั้งแต่ปู่ย่าตายาย เคยทำแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นนะทีนี้ก็สิได้อันอยู่แบบแบบมีความสุขแบบที่ว่าอยู่บ้านนาก็มีความสุข อยู่บ้านนาก็มีรายได้ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะสบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย